สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งแล้ว สิบสาม องค์กรสิทธิระหว่างประเทศ จี้รัฐไทย ให้การคุ้มครองสิทธิในการชุมนุมอย่างสงบ โดย สิบสาม องค์กรภาคประชาสังคมระหว่างประเทศเรียกร้องรัฐบาลไทย ให้เคารพ คุ้มครอง และสนับสนุนการใช้สิทธิในเสรีภาพ การชุมนุมโดยสงบตามกติกา ไอ ซี ซี พี อาร์ ขณะเดียวกัน กลุ่มนักกิจกรรมคนรุ่นใหม่ในพม่าก็ได้ออกแถลงการณ์เรียกร้องรัฐบาลไทย หยุดสลายการชุมนุมและรับฟังเสียงของประชาชน โดยองค์กรภาคประชาสังคมระหว่างประเทศออกแถลงการณ์ร่วมถึงทางการไทยเกี่ยวกับการชุมนุมของขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ โดยส่งข้อเสนอแนะ สี่ ข้อ เพื่อเรียกร้องรัฐบาลไทยให้เคารพ คุ้มครองและสนับสนุนการใช้สิทธิในเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบ เพื่อให้สอดคล้องตามพันธกรณีระหว่างประเทศของไทยที่มีต่อกติกา ไอ ซี ซี พี อาร์ และกฎหมายระหว่างประเทศและเน้นย้ำว่าให้ทางการไทยดำเนินการเพื่อประกันให้มีความรับผิดเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิจากการทำหน้าที่ของรัฐบาลในการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุม และประกันว่าผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิสามารถใช้สิทธิเข้าถึงการเยียวยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบสาม องค์กรภาคประชาสังคมระหว่างประเทศดังรายนามต่อไปนี้ หนึ่ง Amnesty International สอง Article สิบเก้า สาม Asian Parliamentarian for Human Rights สี่ Asia Democracy Network ห้า Asian Forum for Human Rights and Development หก Asian Network for Free Election เจ็ด Civicus หรือ World Alliance for Citizens Participation แปด Civil Rights Defender เก้า เอฟ ไอ ดี เอช หรือ International Federation for Human Rights สิบ Fortify Rights สิบเอ็ด Human Rights Watch สิบสอง International Commission of Jurists และ สิบสาม มนัชยา ฟาวเดชั่น ออกแถลงการร่วมประณามการใช้กำลังของตำรวจไทยที่ขาดหลักความจำเป็นและเกินกว่าเหตุต่อผู้ชุมนุมโดยสงบที่เดินขบวนไปรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและแสดงความกังวลว่าทางการไทยอาจใช้มาตรการแบบเดียวกันเมื่อผู้ชุมนุมประกาศว่าจะมีการชุมนุมอีกครั้งที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสำนักงานใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน โดยในแถลงการณ์ตอนหนึ่งได้ระบุว่าตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศรวมทั้งกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ ซึ่งประเทศไทยได้ทำการ ภาคยานุวัตรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คุ้มครองสิทธิที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออก หรือมาตรา สิบเก้า และการชุมนุมโดยสงบมาตรา ยี่สิบเอ็ด แต่ทางการไทยมักปิดกั้นการแสดงออกและจำกัดการชุมนุม ประชุมหรือเสวนาสาธารณะเกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชน การปฏิรูปทางการเมือง และบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคม โดยอ้างถึงความเห็นทั่วไปที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งระบุเนื้อหาเกี่ยวกับพันธกรณีของประเทศไทยในการประกันสิทธิในการชุมนุมโดยสงบว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าการชุมนุมเป็นไปโดยสงบ การใช้ความรุนแรงของบุคคลเพียงบางส่วนไม่อาจถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เข้าร่วมชุมนุมคนอื่นของผู้จัดหรือของการชุมนุมดังกล่าวได้ และแม้ว่าสิทธิในการชุมนุมโดยสงบอาจถูกจำกัดได้ในบางกรณีแต่รัฐมีหน้าที่ในการให้เหตุผลสนับสนุนการจำกัดสิทธิเช่นว่าซึ่งจำเป็นต้องสอดคล้องกับหลักว่าด้วยความชอบด้วยกฎหมาย หลักความชอบธรรม หลักความจำเป็น และหลักความได้สัดส่วน นอกจากนั้นยังระบุว่าเนื่องจากมีเด็กเข้าร่วมการชุมนุมเหล่านี้ด้วย ซึ่งคณะกรรมการสิทธิเด็กแห่งสหประชาชาติ ซึ่งได้เน้นย้ำความเห็นต่อร่างความเห็นทั่วไป ฉบับที่ สามสิบเจ็ด ว่ารัฐมีหน้าที่เชิงบวกในการปกป้องสิทธิเด็ก และจะต้องดำเนินการโดยตระหนักว่าอาจมีเด็กอยู่ในพื้นที่ชุมนุมและปกป้องพวกเขาจากอันตรายใดๆที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย รวมถึงอันตรายที่เกิดจากผู้เข้าร่วมการชุมนุมคนอื่นๆ ดังนั้นทั้ง สิบสาม องค์กรภาคประชาสังคมระหว่างประเทศจึงมีข้อเสนอแนะต่อทางการไทย สี่ ข้อ โดยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเคารพ คุ้มครองและสนับสนุนการใช้สิทธิในการทำการชุมนุมโดยสงบตามพันธกรณีระหว่างประเทศของประเทศไทยภายใต้ ไอ ซี ซี พี อาร์ และ กฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลไทยควร หนึ่ง อนุญาตให้คณะราษฎรเดินขบวนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และอนุญาตให้ผู้ชุมนุมที่ไม่ใช้ความรุนแรงรวมถึงผู้ชุมนุมที่เป็นเด็กสามารถชุมนุมโดยสงบที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสำนักงานใหญ่ สอง คุ้มครองสิทธิของผู้ชุมนุมโดยสงบรวมถึงผู้ชุมนุมที่เป็นเด็กโดยสอดคล้องตามความเห็นทั่วไปที่ สามสิบเจ็ด ว่าด้วยสิทธิในการชุมนุมโดยสงบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ สาม สนับสนุนการใช้สิทธิการชุมนุมโดยสงบและหลีกเลี่ยงจากการสลายการชุมนุมโดยใช้อาวุธรวมทั้งการใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงต่ำต่อผู้ชุมนุมโดยต้องปฏิบัติให้สอดคล้อง ตามหลักการพื้นฐานขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการใช้กำลังและอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายและแนวปฏิบัติว่าด้วยการใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงต่ำทั้งขององค์การสหประชาชาติและอื่นๆ สี่ คุ้มครองผู้ชุมนุมรวมถึงผู้ชุมนุมที่เป็นเด็กจากความรุนแรงและการแทรกแซงของบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐพร้อมกับคุ้มครองสิทธิของผู้ชุมนุมต่อต้านดำเนินการเพื่อประกันให้มีความรับผิดเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิจากการทำหน้าที่ของรัฐบาลในการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมและประกันว่าผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิสามารถเข้าถึงสิทธิในการเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพได้ตามที่ได้รับการประกันไว้ในมาตรา สอง วงเล็บ สาม ของ ไอ ซี ซี พี อาร์ สุดท้ายเน้นย้ำว่าให้ทางการไทยดำเนินการเพื่อประกันให้มีความรับผิดเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิจากการทำหน้าที่ของรัฐบาลในการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมและประกันว่าผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิสามารถใช้สิทธิการเข้าถึงการเยียวยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า Future Nation Alliance หรือสหพันธ์ชาติอนาคตได้ออกแถลงการณ์ต่อประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยมีใจความว่า ด้วยใจที่สมานฉันท์ร่วมกับนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพในประเทศไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเรา Future Nation Alliance สหพันธ์ชาติอนาคต เป็นกลุ่มนักกิจกรรมคนรุ่นใหม่ในประเทศเมียนมา ทำงานรณรงค์และปกป้องประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนและสันติภาพในประเทศเมียนมา ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาพวกเราได้รับข่าวอันน่าผิดหวังอย่างยิ่งจากประเทศไทย มีนักเรียนนักศึกษาและผู้เข้าร่วมชุมนุมอย่างสันติถูกจับโดยตำรวจและรัฐบาลไทยประกาศใช้พรกฉุกเฉินเพื่อสลายการชุมนุมอย่างสันติของประชาชนในขณะที่ประชาชนนับร้อยนับพันบนท้องถนนกรุงเทพกำลังเรียกร้องประชาธิปไตยและให้ปล่อยตัวประชาชนที่ถูกจับกุมในที่ชุมนุม พวกเราขอแสดงความเคารพอย่างยิ่งในความกล้าหาญของนักสู้เพื่อเสรีภาพในประเทศไทย พวกเราขอแสดงความเคารพต่อพวกคุณทุกคน พวกเราอยากให้พวกคุณรู้ว่าคุณมีพวกเราอยู่เคียงข้างในการต่อสู้การกดขี่ทุกรูปแบบบนโลกใบนี้ พี่น้องทั้งชายและหญิงที่กล้าหาญทั้งหลาย จงยืนหยัดต่อสู้เพื่อเสรีภาพ ความเสมอภาค และความเป็นธรรม ประชาธิปไตยจะชนะแน่นอน พวกเราขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทย ปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชน ผู้เข้าร่วมการชุมนุมโดยทันทีและเคารพสิทธิของประชาชน พวกเราขอให้รัฐบาลไทยหยุดสลายการชุมนุมของประชาชนที่ออกมาชุมนุมอย่างสันติ ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องเริ่มรับฟังเสียงของประชาชนและร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ด้วยใจที่สมานฉันท์กลุ่ม Future Nation Alliance ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ประชาไทยและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี